สีแดง ครับก็สวัสดีสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการผ่า นะครับผ่าหัวของ จอมทัพนะครับบอนสียอดนิยมอีกตัวหนึ่งนะครับ ในช่วงนี้ก็น่าจะเป็นต้นที่2แล้วนะครับก็ เมื่อเดือนก่อนก็ นะครับไม่ใช่เดือนก่อนในคลิปก่อนนู้นนะฮะคลิปนี้ก็ถ่ายนานแล้วนะเพิ่งได้มาอัดเสียงนะ ก็คลิปนี้ผมผ่าไปแล้วนะครับที่จริงเมื่อตอนกลางวันผมผ่า หัวไปแล้วนะฮะก็ชิ้นใหญ่พอสมควรเลยเห็นไหมครับชิ้นใหญ่นิดนึงนะ ปกติตัวใหญ่ๆเนี่ยผมจะเอาให้เพื่อนนะฮะก็เลยผ่าไว้ใหญ่ให้เพื่อนเอาไป สับต่อแล้วกันนะครับส่วน นะครับนี่ก็ใหญ่พอสมควรนะดูที่ตานะครับการจะให้มันแตกหน่อก็ดูที่ตานะเห็นไหม นะมันจะมีตุ่มตา นะครับ มันมีตุ่มตายังไงก็โอกาสที่มันจะแทงหน่อนะแทงใบเนี่ยสูงครับ นะแทบจะ 100% เลยนะครับอันนี้รากมันก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ อันนี้ผมถ่ายมือนึงจับมือนึงมันก็เลยยากๆเดี๋ยวเขาไปตัดอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้ก็เห็นไหมฮะดูที่ตามันจะมีตาอยู่ นะครับนี่ก็ได้เยอะอยู่นะครับนี่คือ ชุดนี้น่าจะ2หัวนะครับหัวมันยังไม่กลมเต็มที่นะฮะ ต้นมันเพิ่งมีอายุได้แค่ปีเดียว ก็เอามาทำการผ่านี่คือดินที่จะใช้ เพาะนะครับ นี้เป็น พีทมอสนะครับพีทมอสทั้งหมดเลยนะฮะ อันนี้พีทมอสผสมปุ๋ยน้ำนะครับฉีดด้วยปุ๋ยน้ำพรมด้วยปุ๋ยน้ำนะครับปุ๋ยน้ำที่ผมใช้ก็ดูคลิปก่อนหน้านี้นะจะมีบอกอยู่นะครับเป็นปุ๋ยน้ำที่ ใช้เร่งรากเร่งอะไร นะครับมีสูตรเร่งรากเร่งใบพวกนี้ นะครับก็ขวดละ50 บาทลองไปหาซื้อดู นะครับไม่ต้องเอายี่ห้อแบบผมก็ได้นะฮะขอแค่เป็นสูตรเร่งรากเร่งใบอะไรแบบนี้ นะครับก็เอามาฉีดผสมน้ำแล้วก็ฉีดพรมไว้ นะครับ แล้วก็ทำการวางแบบนี้ นะครับวางไว้เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกอยู่นะครับในคลิปพอดียังไม่ได้ตัดพอดีถ่ายมือนึง จับชิ้นมือนึงนะครับก็วางเรียงๆกันเลยนะครับกดๆลงสักนิดนึงแค่นั้นเองนะครับ นะฮะจับเรียงวางๆเลยนะครับ วางลงไปเลยนะครับเรียงๆกันไปเลยนะฮะก็เอา บริเวณตุ่มตานะฮะตุ่มหน่อมันขึ้นนะครับ ขึ้นบนหรือวางด้านข้างอันนี้ผมวางไว้ที่ด้านข้างนะครับวางไว้ด้านข้าง แล้วรากมันก็จะ ลง ดินไปเองนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ 1 เดือนนะครับ ในการงอกของ ชิ้น ที่เราผ่านะครับ ชิ้น นะครับชิ้นที่ผ่า นะครับทำการแช่น้ำยาเร่งรากแล้วนะครับ ตัวนี้แช่น้ำยาเร่งรากมาแล้วตั้งแต่ 4 โมง ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6 โมงนะครับก็ประมาณ 2 ชั่วโมงประมาณนี้ก็ทำการปิดฝานะครับหลังจากเรียงเสร็จ นะครับปิดฝาให้แน่นเรียบร้อยนะครับเป็นกล่องใสนะครับเพื่อให้แสงเข้านะครับ แล้วเราก็ทำการอบนะฮะถ้าเอาภาษากลางๆหน่อยก็ควบแน่นนั่นแหละนะครับเป็นการควบแน่นเพื่อรักษาอุณหภูมินะครับก็จะเก็บไว้แบบนี้นะครับเป็นเวลา 1 เดือนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูกันนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันครับ